ค่ะสวัสดีค่ะพี่เด็กแนวค่ะ
คุณม่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อเมื่อวานนี้ วี พี โอนะคะ
ครับ
อัปเดต วี พี โอ วันนี้ก็ย่อลงมาที่หนึ่งบาทสี่สิบเก้าค่ะ
ครับ ครับ คัดครับ
คัดเลยนะคะอ่ะ
คัดเลยครับ มันหลุดแนวรับนะครับ ผลประกอบการออกมา
เอาตัวใหม่มาแก้เลยพี่ <laughs> ตัวใหม่
ผลประกอบการออกมาคืออย่างนี้ว่าผลประกอบการที่เขาแจ้งออกมาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเทียบ คิว หนึ่ง กับ คิว สี่ เนี่ยดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะได้
คือกำไรลดลงนะครับ แต่ว่าบริษัทไม่สามารถที่จะพลิกกลับมาเป็นกำไรได้
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของ ราคาส่วนต่างในประเทศกับนอกประเทศแตกต่างกัน ก็เลยทำให้ ไม่สามารถจะพลิกเป็นกำไรได้ แม้ว่าจะดีขึ้นกว่า คิว สี่ ก็ตาม เพราะเราก็ถือว่าไม่พอใจเรื่องนี้ก็ต้องคัดออกไป
ค่ะ ค่ะเอาแก้ตัวใหม่ตัวใหม่
นะครับ เพราะนั้น ครับเพราะนักลงทุนเนี่ย ยังไงก็ตามให้ติดตามเรื่องผลประกอบการ แล้วก็มีจุดคัดเสมอที่ผมเรียนไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะได้มีความเสี่ยงในกรอบจำกัดนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาให้หุ้นแดง
ค่ะ
หุ้นแดงเนี่ยนะครับ มีมีปัจจัยบวกค่อนข้างดีพอสมควรถ้าผมคิดว่าเป็นหุ้นที่ราคาลงมา
ค่ะ ค่ะ
เยอะแล้ว แล้วแล้วนี่คือจุดซื้อที่
ค่ะ
oversold ทางด้านเทคนิค
ค่ะ
และเป็นจุดซื้อที่ที่จะรอประกาศผลประกอบการวันศุกร์นี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขค่อนข้างดีพอสมควรเพราะว่า เป็นตัวเป็นหุ้น รับเหมาก่อสร้างที่ผมติดตามก็ติดตามตัวเลขอยู่
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้คือตัว SEAFCO เสาเข็มนะครับ
ค่ะ
SEAFCO คาดว่ากำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะประกาศออกมาโตเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมาก แล้วก็ ถ้าเราจำได้เนี่ยตอนนี้ทางการมีการประกาศตัว รถไฟทางคู่ขอนแก่นนะครับขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านโดยประมาณนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ในส่วนที่ช.การช่างเป็นคนได้ไป ซึ่งงานเสาเข็มมูลค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ย ทาง SEAFCO น่าจะได้งานนี้ไปครับถือเป็นงานค่อนข้างใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นจะเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังไปเลย เพราะฉะนั้นเราประเมินว่ากำไรของ
ค่ะ
SEAFCO ในปีนี้น่าจะ new high นะครับ สองร้อย ล้านโดยประมาณ
ค่ะ
แล้วก็ประเมินมูลค่าของ SEAFCO มาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่า under value นะฮะ
ค่ะ
อยากให้นักลงทุนผมว่าเป็นตัวที่น่าซื้อเนื่องจากว่าราคาหุ้นลงมาแล้ว
ค่ะ
ลงมาจากวันก่อนเนี่ยสิบ สิบบาท
ค่ะ
ตอนนี้จะแปดบาทกว่า แล้ว oversold นะฮะหุ้นแบบนี้ไม่ต้องไล่ซื้อเลยครับที่สบายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาครับ SEAFCO ครับ
อืม
ติดมือไป
ได้ได้
ผมคิดว่าหุ้นตัวนี้เดี๋ยวทำกำไรคืนมาได้
อาค่ะ
นะฮะเพราะดูแล้วฟอร์มดี เทคนิคดีกราฟดีแล้ว ประเด็นดีด้วย แล้วก็กำลังจะมีงานใหม่ที่เขาคาดว่าจะได้เป็นงานก้อนใหญ่อีกรออยู่สองก้อนนะครับ ที่มาบตาพุด
ค่ะ
และสุวรรณภูมิเฟสสองครับ
ค่ะ ค่ะ อา
SEAFCO จะมีข่าวบอกเยอะครับแนะนำนักลงทุนซื้อสะสมครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นรายละเอียดสั้นๆ จากทางด้านคุณรณกฤตสารินวงศ์ส่วนหุ้นอื่นๆที่คุณรณกฤตได้แนะนำมีคนฝากถามสาลี่กับ